จริงๆแล้วพวกเราสองคนอ่ะต้องต้องกลับต้องต้องกลับบ้านในวันนั้นเลยสองคือสองวันหนึ่งคืนเนี่ยน่าจะพอดี
หนึ่งคืนสองวันมันก็พอดีนะสำหรับซาเล้งแต่คนบางคนไงเขาไม่เคยเห็นไหลเรือไฟค่ะเขาไม่เคยเห็นไหลเรือไฟอีหยังขึ้นไหลเรือไฟและเห็นของกินหลายเห็นคนหลายอยากอยู่อีกมือหนึ่งสมกับการมาเที่ยวพะนะ
แล้วแม่คงแม่ค้าเขาบอกว่า มันจะมีไหลเรือไฟ อะไรคือไหลเรือไฟไม่รู้ไม่รู้จักไม่ไม่เคยเห็นเปลี่ยนแผนไม่กลับไม่กลับทีนี้ก็เลยเกิดเรื่องที่ว่าเสื้อผ้าเราเอามาน้อยชุดครับมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นตามมา
ที่พักครั้งนี้แม่จันก็เลยเป็นคนขอเลือกเอาแบบพอที่เราได้อาบน้ำได้นอนพักผ่อนเฉยๆก็พอก็เลยได้ไปอยู่ที่รีสอร์ทบ้านกำนันนะคะ
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ฝนก็ทำท่าจะตกเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะ เดินทางกลับบ้านเราได้ตามคอนเซปต์ของเรานะครับ The Plan is no plan เราก็ต้องหาที่พักเพื่อนๆและที่นี่ครับผมที่พักของเราคืนละสี่ร้อยบาทอยู่ที่บ้านกำนันนะครับ ผมวันนี้จะมีการ ไหลเรือไฟจริงๆตามตามแผนแล้วเราต้องกลับบ้านนะ แต่ด้วยที่ว่า เหมือนพายุจะเข้านะครับเราก็เลยอ่าจะจะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนทั้งหมดนี่แหละ และคราวนี้เสร็จปุ๊บเสื้อผ้าเราสองคนเนี่ยก็มากันคนละชุดด้วย เพราะฉะนั้นแล้วภารกิจต่อไปเราต้องไปซักผ้าเพื่อนๆใช่ไหมซักผ้าแต่เราซักที่ไหนล่ะคันนี้ เสื้อผ้าเหม็นมากเลยนะ อาจจะได้ซื้อเสื้อใหม่ กระเป๋าเนี่ยมันมีแค่กล้อง กับเสื้อไม่กี่ตัว วันนี้มีมนแคนด้วยสิโอ้โห ไอ้มักมนแคน
อันนี้เขาที่เขาแข่งเรือเสร็จแล้วนะเนี่ย
จันเรือมาแล้วจันถ่ายเร็ว นี่เรือ
เรือที่เขาใช้แข่งวันนี้อุ้ยเราน่าจะมาดูแข่งเรือนะวันนี้เนาะ
เขาแข่งไปแล้ว
นั่นแหละเขาแข่งไปเสร็จแล้วไง ถ้าไม่มีก็เซเว่นมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
เซเว่นแม่งก็ใช่ว่าจะมี
เราดูก่อนไหมมันยังไม่ถึงเลยค่ะ ทำไมต้อง โอ้โห เหมือนบ้านตัวเองเลยนะ
นะ
รู้ซอกรู้ซอยเหมือนบ้านตัวเองเลยนะ มาอยู่กี่วันแล้วคะ
อ่าครับ
เอาเหรอนึกว่ามาอยู่เป็นปีแล้วนะ
วันเดียวมั้งครบวันยังเนี่ยครบยี่สิบสี่ชั่วโมงยังเนี่ย
ยังยัง ขาดอีก
ตอนที่เราขับเลาะเชียงคานมาแม่จันเขาเห็นที่ซักผ้าอัตโนมัติ
ก็เลยก็เลยพาไปซักป้าหนุ่มอะใจจริงป้าหนุ่มอยากจะซื้อนะอยากจะซื้อเสื้อผ้าใหม่
มาหาที่ซักผ้าแลกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่ามันจะต้องไปแลกเหรียญยังไงนี่เป็นภารกิจนี่ปกติเราต้องกลับบ้านกันนะวันนี้ ถ้าเราซักไม่ได้เราก็ต้องซื้อเสื้อใหม่เพราะเราไม่มีเสื้อใส่แล้ว โอ้โห โอ้โห ตรงนู้นก็มี ตรงนี้ก็มี มีรถติดนะครับ
อ่ะจะถ่ายไม่ถ่าย
ถ่ายแล้ว
เออแล้วเป็นมัวอะไรไปดูรถติดทำไม ดูฉันนี่ฉันจะพาเธอไปซักผ้า
ใส่ใส่ได้เลยเหรอ
มีมีไหมมีไหมมีเสื้อผ้าใส่ไหม
ไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอ
มีมีหมด
มีน้ำยาหอมไหม
มีมีหมด
ปั่นรวมกันไปเลยก็ได้อันนี้
อ่ะรวมกันเลยอ่ะ
มีตังค์จากไหนมา
<laughs> ฉันไปขายแรงงานมา เอาถือ
อ้าว อันนี้คือวิธีการซักผ้านะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวนะ นี่ น้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนมีหมดเลย อันนั้นคือเครื่องปั่นเหรออาจารย์
เครื่องปั่นแห้งไง
เสื้อเราใส่วันเดียวขนาดนี้เลยเหรอวะ ฮะ
เห็นเห็นอยู่
จริงดิ
แล้วก็ นี่ โฆษณาจะไม่เข้า เดี๋ยวนะทุกคน
โอเคเราได้เสื้อใส่ละ หลังจากนั้นเราก็เดินเที่ยวแล้วก็ไปกินข้าวนะครับก็ไปได้ก็ไปนั่งกินข้าวกันสักพักหนึ่งแล้วเราก็มา เดินดูรอบๆงานที่เขากำลังจัดงานกันนะครับช่วงนั้นก็จะเป็นวันออกพรรษาแล้วแหละอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะลอยเหมือนลอยกระทงอ่ะเพื่อนๆผมผมไม่รู้เรียกอะไรนะ
บรรยากาศไหลเรือไฟเหรอคะ เอาจริง สวย
มีสิบให้เท่าไหร่
มีสิบให้ให้แปดก็ได้
ในในความรู้สึกผมเนี่ยผมให้เต็มสิบเลยนะเพราะว่า ด้วยความที่ผมไม่เคยดูไม่เคยเห็นเห็นแต่โทรทัศน์มันก็เลยมีความรู้สึกแบบว้าวแบบอุ้ย เฮ้ยมันอย่างนี้เหรอวะหรืออะไรแบบนี้นะเราก็ขึ้นบินโดรนเราตั้งใจแค่จะถ่ายคนเฉยๆแต่บังเอิญเราขึ้นไปเขาจุดพลุพอดีและก็เลยได้ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆครับ กินอะไรอ่ะลูกพี่ หากูไปกดตังค์ก่อนไหม เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนแล้วเพื่อนนะ คนเยอะเหลือเกินแม่จันหยิบช่วยหยิบอันนี้ก่อน มันหลายโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราได้ร้านกินข้าวแล้วนะใช่ไหมแม่จัน นี่ครับบรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาในงานแล้วนะครับ
จานิ วินาศสันตุ
ว้าว
เอาทั้งเอาเวียนและเวียนวนวนสามรอบทีนี้เอาไปลอยลงสู่แม่น้ำโขงได้เลยนะครับเวียนสามรอบครับทีนี้เอาไปลอยน้ำโขงเลยครับจำ
อันนี้คือ งานไหลเรือไฟ
เวียนเลยนะครับลงสู่แม่น้ำโขงครับผู้ที่ได้ที่เกี่ยวข้องเปลี่ยนรอบเวียนเลยนะครับ
จังหวัดเลยนะครับ ประเพณีออกพรรษาเชียงคานนะครับ
ปักไปแล้วอ่า อ่า
ไปแล้วครับ ผมขอจะตามพี่คนนี้แล้วกัน ดูครับเพื่อนๆข้างบนนี่คนทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเอ่ย เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำการบินโดรนถ่ายมุมสูงให้ดูเพราะว่าตอนนี้คนเยอะมาก น่าจะสวยโอเคเดี๋ยวเราเราจะบินโดรนให้ดูแล้วกันนะครับ คนเยอะมากเลยเพื่อนๆดูดู ดูในกล้องอาจจะดูไม่ชัดนะ แต่จริงๆเยอะมาก
ที่จริงมันต้องมันต้องเยอะกว่านั้นแล้วก็
มันต้องตะการตากว่านี้
แล้วก็อะไรนะกระโปบอก กระโปกะลาที่เขาลอยมาเนี่ย
ลอยโคม
ตามที่ไปตามที่เคยดูนะตามที่แม่จันไปเที่ยวนะ มันจะเต็มแม่น้ำโขงเลยนะมันจะไหลมาพร้อมกันแบบแม่น้ำโขงนี่สว่างเลยนะ
อืม
แต่ของที่เชียงคานอาจจะน้อยหน่อยแต่โดยรวมก็คือสวยคนเยอะคนอยากจะเห็นไหลเรือไฟนะคะ
อืม อือฮึ
ก็โอเคให้แปดคะแนนพอ
นั่นไงกำลังกำลังกำลังจะเข้าไงเข้าเที่ยง สุดติ่ง คนครับคน โคตรเยอะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็ กลับมาที่รถแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พักแล้วนะครับเพราะพรุ่งนี้เราต้องได้เตรียมตัวกลับแล้วนะครับก็ อยากให้เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ครับเพราะว่าคลิปนี้สนุกมากๆแล้วก็ภาพก็ สวยมากๆนะครับ เราอยากเห็นเหมือนกันว่าตอนกลางคืนเนี่ยคนเยอะๆอย่างเงี้ยตอนเช้าๆเนี่ยเขาจะเปิดไหมเขาจะเป็นมันจะเป็นยังไง
ก็อยากเห็นนะ กลางคืนมันมีแต่ไฟเนาะ แล้วก็เวลาคนถ่ายรูปรีวิวอะไรเนี่ย ตอนกลางคืนถ่ายรูปมันจะสวย มันจะมีไฟมีแสงอะไรเยอะ ตอนตอนกลางวันตอนเช้ามันเป็นยังไงวะ
ปรากฏว่าก็เป็น ถนน เล็กๆมีบ้าน สองฝั่งเป็นบ้านเก่า ซึ่ง บรรยากาศต่างจาก ตอนกลางคืนมาก เขาจะเงียบแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ slow life อย่างเงี้ยครับคือแบบก็อีกเป็นอีกมุมมองหนึ่งผมก็ว่าเชียงคานก็น่ารักดีก็ มีบ้านเก่าให้ดูเยอะแยะ จริงๆแล้วเดินทางกลับจริงๆแล้วในคลิปอะ จะต้องตัดแค่เชียงถึงไปเที่ยวเชียงคานตอนเช้าและจบเนาะแต่ด้วยความที่ว่าคำว่า เดอะซาเล้งสตอรี่ อ่ะการเดินทางกลับมันก็มี story ของมันอยู่ผมก็จะเอากระชับแบบว่าไม่ไม่ให้มันยาวมากไปด้วยเพื่อนๆที่ดูเขาจะยืดเยื้อไปก็เลยตัดมาประมาณบางส่วนที่เรา มี story เกิดขึ้นหิวข้าวกินข้าวหาที่กินข้าวจังหวะหาที่กินข้าวเนี่ยมันก็นั่งกินก็ไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่พอกินเสร็จกันละเพื่อนฝนตกหนักครับผม
ดีใจจะได้กลับบ้านแล้ว แต่แต่มันมีฝนนะตอนกลับอะเปียกหมดยอดเลย ตอนฝนตกเนี่ยป้าหนุ่มก็ขับเร็วนะ อยากให้ถึงบ้านเร็วๆขับเร็ว แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ถนนสี่เลน มันเป็นถนนแค่เลนสวนกัน แต่ตรงนั้นเขาก็ทำถนนใหม่แหละ แล้วมันสูงขึ้นมา มันเป็นยางมะตอยอยู่ มันต่างระดับสูงอยู่นะ บวกกับรถพ่วงมาประมาณห้าหกคันอะ
แต่อันนี้ไม่มีในคลิป
ไม่มีในคลิปหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ถ่าย คือหน้าหน้าหน้าจอของกล้องอ่ะมันคว่ำลง
มันคว่ำลง ในคลิปจะจะไม่มีให้ดูเพราะว่าด้วยความยาวของวิดีโอมันมันเยอะไปก็ฝาก เดอะซาเล้งสตอรี่ เชียงคานไว้ด้วยครับในความสนุกอ่ะสนุกต่างกัน
อยากจะให้ทุกคนดูติดตามชมเราด้วยนะคะ สนุกมาก บ๊ายบาย
ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็พักกินข้าวก่อนวิวบอกคำเดียวว่าวิวสวยมาก ขับมาพอดีนี่ มีเจ้าถิ่นมาหา
มาถึงเจ้าถิ่นทำงานก่อนเลย
สวัสดีเจ้าถิ่น <laughs> เดี๋ยวเราต้องมา ดูบรรยากาศรอบๆหน่อยนะครับนี่ เป็นดอกเป็นสวนต้นไม้เนาะ สวยเลยนะเพื่อนๆ ขอจอดกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับนี่ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว หิวแล้วสิบเอ็ดโมงแล้วเพื่อนๆ ต้องกินแล้ว โอเค เอ้ยฝนตกครับ คือเราก็ คงจะไม่เดินทางเพราะว่า ระยะทางเราอีกไกลเนาะและอีกอย่างรถเราก็เป็นรถซาเล้งด้วยฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องอยู่บ้านพี่
ในไอ เคเบิลไท
อ้าวไปแล้ว
โอเค
หัวใจที่โดนขยี
เอาพี่กินเคเบิลไทอีกอันนึงอ่ะ
้ แหลก สลายโอเค นั่นมันเบาแล้ว
เราก็พอดีเป๊ะเกินไปนะ
ไม่อะเขาคือผับไง
ไม่ตรงที่กินข้าว
ดูเสร็จแล้ว
อากาศ
ครับ
เองเส้นทางที่อยู่แสนไกลไม่ว่าอยู่แห่งหนใด เราต้องไปให้ถึง